มาเบิ่งดอกไม้เด้อนี่ ดอกไม้งามงามเพื่อนๆ เนี่ย ดอกหญ้าไหมเพื่อนๆ ดอกหญ้า ดอกหญ้างามงาม ดอกหญ้างามดีเพื่อนๆ เบิ่งเด้อ เนี่ย ดอกอิหยังล่ะเพื่อนๆดอกหญ้างามงาม หญ้างามงาม เนี่ยพามาเบิ่งดอกหญ้าเด้อเพื่อนๆพามาเบิ่งดอกหญ้าจ้ะย่างออกกับเนี่ยเพื่อนๆดอกหญ้าไหม งามงาม ดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆพูน ยาวไปพุ่นเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ ดอกหญ้า งามคักเพื่อนๆ แล้วพามาเบิ่งดอกหญ้า กุ้งตุง กุ้งตุงมันมันบานล่ะ พุ่นอ่ะมันบานล่ะเพื่อนๆ กุ้งตุงฝรั่ง โอ้ย เบิ่งงัวควายมันอยู่ข้างพุ่น ย่างออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ งามดี ย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อจ้า ตำปลาเลยยายแอดย่างมานี่ เฮ็ดผ้ายางบ่เอ้าขูดเต็มไปหมดล่ะ เอ้ย ยายแอดก็ได้ หาคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ย ดอกไม้เต็มไปหมดเลยจ้ะ คุณ ดอกไม้ มื้อนี้ยายแอดบ่ได้พักเด้อ พูน พูนบ้านคนเพื่อนๆ พูนน่ะ ยายบ่อยากติดหน้า บ่อยากติดหน้าคนเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาเด้อ มาเบิ่งดอกหญ้าจ้ะ มันอยากออกกำลังกายเด้อเพื่อนๆหอบเลยเด้ตอนนี้ โอ้ยคนทางคน บ่อยากให้ติดหน้าคนเนาะ เพราะว่ากดเขาออกมาใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ย่างสิล่ะเพื่อนๆ ออกกำลังกายมื้อละสามสิบนาทีจ้ะยายแอดย่าง ปล่อยพ่อใหญ่นั่งผู้เดียว หลังจากเฮ็ดงานแล้วเนาะ ปีนี้คือสิบ่ได้ไปบ้านหรอก เอาไปบ้านปีหน้าดีกว่า บ่อยากไปกักตัว ไปแล้วก็ไปกักตัว เรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายเลย ผู้ละปีหน้าผู้ละ ตัดสินใจไปปีหน้าพอดี ปีนี้คือสิบ่ได้ไปหรอกเพื่อนๆจ๋า โควิดโควิด มันละลาบล้วนๆกันไม่ได้เนาะโควิด ยายสิหาอันนั้นเด้ เพื่อนๆเอ๊ะเห็นเพื่อนๆเก็บอ่ะนะ ผักตั๊กแตนไหมเพื่อนๆเอ๊ะสิไปหาเก็บผักตั๊กแตน เนาะ ผักตั๊กแตนเอามาผัด ทั้งที่ว่าท่านเกิดได้เพื่อนๆผักตั๊กแตนนะ มันมีแต่ผักอีหยังนี่ เต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่ดอกหญ้า เนี่ยเพื่อนๆ ไปหาเก็บผักตั๊กแตนจ้ะ เนี่ยดอกหญ้างามๆ เต็มไปหมดเลยดอกหญ้า โอ้ยพ่อใหญ่จอดรถไว้คอยคอยอยู่พูน เอ๊ะยายมาหาเก็บผักตั๊กแตน เดี๋ยวยายก็จะสิเห็น จากมือหนึ่งนี่แหละเนาะ เพื่อนๆทางปุ่นเขาเก็บแล้วเด้ อังกฤษทางอังกฤษก็จริงอยู่แต่ มันก็คือบ้านเฮาเนาะเป็นอำเภอ อำเภอเฮายังบ่ฮู้กัน ทั่ว ทั่วเลยเพื่อนๆ ฮู้จักกันทั่วเลย พูนเด้อ อันนี้หม่องหนึ่งเด้อเพื่อนๆ หม่องนี้มันกว้างใหญ่เด้ ไปทางไหนทางหนึ่งมันบ่คือแต่ก่อนได้เพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า เขาบ่ให้ติดหน้าคนเนาะ ผู้ใดอยากก็บ่บ่อยากติดผู้ใด เห็นบ่เพื่อนๆ หญ้าหาหญ้าตั๊กแตน สิคือสิบ่มีดอกตามนี้ บ่มีดอกว่า ทางใหม่ ทางนี้บ่มีแน่นอน ทางนี้บ่มี เออย่างจนสิเป็นลม ไปกลับก็เป็นกิโล เกือบสองกิโลแล้วมั้ง เกือบสองกิโลจ้ะเพื่อนๆ ไปกลับ ไปกลับเกือบสองกิโลได้นี่ ดอกไม้มันขึ้นจั่งซี้งามงาม เนาะ มันใกล้สิโรยราแล้ว เวลาหน้าอุ่นก็พากันย่างจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ เวลาหน้าหนาวมันก็ ยาวไกลเนาะเพื่อนๆ หน้าหนาวมันยาว เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งดอกหญ้า มันงามจ้ะเพื่อนๆดอกหญ้างามเนาะ พู้นไปยาวไปถึงพู้น ดอกหญ้า พู้น ทะเล ดอกหญ้างามดีดี พามาเบิ่งดอกหญ้าเด้อเพื่อนๆมันย่างเล่นทะเลกับยายแอดเด้อจ้าเพื่อนๆ มันพามาเบิ่งดอกหญ้า จ้ะ มาเบิ่งดอกหญ้า ย่างเล่นทะเล ย่างออกกำลังกายจ้ะ ม่วนม่วน ต้องไปซีเรียสเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งดอกหญ้า งามงาม ดอกหญ้าชนิดนี้งามงาม เนาะงามเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ยายว่าสิกินส้มตำ แต่ว่าดอกไอ้แกงเขียวหวานมันเหลือยายเลยอุ่นแกงเขียวหวานกินกับข้าวยายก็เลยบ่ได้กินแกงเขียวหวาน เพื่อนๆ เด้อ ดอกหญ้า งามคักเลย อืม งามอีหลี ดอกหญ้าไหมเพื่อนๆ คือจั่งดอกบานเย็น คุณนายบานบ่รู้จักโรยเนาะ คือกันแต่มันบ่แม่น มันเป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่งจ้ะ เป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่ง จ้ะเพื่อนๆไก่จ้ะ ออกกำลังกาย มันไก่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ คือสิบ่มีดอกดอกตั๊กแตน ดอกหญ้าตั๊กแตนบ่มีดอกหม้องนี้จ้ะ สิไปอีกหม้องหนึ่งจ้ะ มื้อนี้ยายแอดคือสิบ่ไปแล้วจ้ะ มื้อนี้บ่ไปแล้ว เมื่อยล่ะ ก็สิไปอีก มื้อหนึ่งพุ่นล่ะว่าเพื่อนๆ เพราะว่า ย่างเมื่อยล่ะเพื่อนๆ อากาศดีอยู่จ้ะ อ่าหกโมงแลงห้าโมงแลง หลังจากกินข้าวแล้ว มาเดินอ้อย มาเดินย่อยย่อย <laughs> มาเบื่อมาย่างย่อย อาหารให้มันย่อยลง เที่ยหน้า หน้าอุ่นมันบ่ได้ออกจั่งซี้เด้อเพื่อนๆหน้าอุ่นบ่ได้ย่างจั่งซี้ไอ้หน้าฝน อีกสองเดือนสามเดือนนะ มีแต่ฝนแล้วจ้ะเพื่อนๆ มีแต่ฝนตก ตกเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน ก็บ่หยุดเด้เวลามันฝนตกมาเพื่อนๆ บ่มีดอกหม้องนี่หญ้าตะกะตึงตะกะแตนนะเพื่อนๆ บ่มีดอกจ้ะ อาจสิไปมีหม้องอื่นก็ได้ดอกเพื่อนๆแต่หม้องนี้บ่มีจ้ะ ย่างออกกำลังกายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆ พูนทั้งฝุ่นคือฝนที่ตกแล้วเพื่อนๆ ฝุ่นคือฝนที่ตก หาหาหญ้าตั๊กแตนบ่มีจ้ะ โอ้ยยายก็เข้าห้องน้ำแล้วเด้อเพื่อนๆคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวสิเฝ้าย่างเร็วๆไปเข้าห้องน้ำเพื่อนๆ บายบายเจอกับยายแอดคลิปหน้าเด้อจ้า บายบายจ้ะ